ดูเหมือนว่าตอนนี้แอดจะรู้แล้วนะคะว่าเอ๊ะทำไม MV เพลง Pink Venom นี่ถึงแพงที่สุดนะในประวัติศาสตร์การลงทุนของ yg นะคะ พอมานั่งดูรายละเอียดลึกๆแล้วก็โอ้โห เห็นได้ชัดเลยทีเดียวค่ะว่ามันแพงเพราะแบบนี้นี่เองนะคะ การจ้าง extra ค่ะจำนวนมากจำนวนมหาศาลนะคะ รวมไปถึงทีมแดนเซอร์ด้วย เป็นยังไงล่ะ มาจริงจังไหม โดยเฉพาะ extra คนนี้ค่ะทุกคนคะ หลายคนก็แซวหนักมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะว่าหนูน้อยแอบมาเล่นอะไรนะคะ น้องป๊อกแป๊กเข้ามานั่งเล่นในกองถ่ายหรือเปล่า ที่แท้เขาเป็น extra ค่ะ มาเชียร์ทีมลัทธิของอะไรคือลัทธิคะลัทธิของโอนิจิซูนี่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 นั่งส่องอยู่เห็นไหมคะ อย่างนี้นี่เองนะ นี่มันเป็นจังหวะที่คุณพี่เขาเล่นเครื่องดนตรีเกาหลีนะ จะเห็นว่าคนคลั่งรักนะคะ ในลัทธิก็นั่งกันอยู่เพียบเลยค่ะ ใครจะไปรู้ว่าหนึ่งในนั้นคือเต้าลิสนะคะนี่ล้อมรอบกันดูพิสูนั่นเองนะคะ อันเนี้ยแอดกำลังสงสัยว่าเป็นความตั้งใจของทีมใช่ไหม ที่จะใส่น้องลิสเอาไว้ตรงนี้นะคะ คือเห็นแค่ 2-3 วิใน MV เนี่ยแฟนๆ ก็เอะใจแล้วว่านี่มันริมฝีปากอวบอิ่มที่เราคุ้นเคยค่ะ อยู่ในฉากนี้นี่เองนะคะ มาแค่แวบเดียวเท่านั้นค่ะ จนมาเฉลยกับภาพนะเบื้องหลัง MV เมื่อคืนนี้เลยจ๊ะเอ๋เลยว่า อ๋อ lalisa จริงๆด้วยค่ะคลั่งรักนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าทั้งร่วมเข้าฉากค่ะ เป็นซีนที่แบบให้แฟนๆ สังเกตสังกากันเอาเอง กับอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ให้กำลังใจผีของจริงเลยนะคะ ในการถ่ายทำก็จะเห็นว่าพี่น้องเขาคอยเชียร์คอย support กันอยู่นะหลังกล้องตลอดเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้า yg จะจ้าง extra คนนี้นี่นะ บอกเลยว่าแพงยิ่งกว่าค่าทำ MV ทั้งตัวอีกนะคะ แอดก็เลยมาแซวเล่นว่า อ๋อที่แท้ก็จ้างน้องลิสเป็น extra นี่เอง ถึงจะไม่มีตังถ่ายทำกันแล้วนะคะ เพราะค่าตัวน้องสูงมากจริงๆ เนี่ยดูสิ extra ที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆค่ะ เต็มที่ทุกบทบาทมากเลยนะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน lalisa ทำให้ทุกอย่างแล้วจริงๆค่ะ ซึ่งถ้าถามว่ามาจ้างกันจริงๆ ก็คงไม่มีปัญญาจ้างนะคะ อันนี้น้องทำให้พีค่ะ แล้วก็น้องก็ทำให้ค่ายเนาะผลงานกลุ่มนะคะ น่ารักน่ารักก็เลยเอามาแซวกันค่ะนี่ เบื้องหลังก็อยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้เลย หน้าสดนะคะ เชียร์พี่ซูแต่งหน้าอยู่ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องลิสกำลังจะขึ้นปก magazine ด้วยเป็น V Magazine นะคะ ก็เห็นบอกว่า Lisa เป็นเอเชียคนแรกเลยซุปตาเอเชียคนแรกที่ได้ขึ้นปกของ V Magazine ด้วยนะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับปกเดือนกันยายนด้วยนะคะทุกคนเป็นปกที่พีคที่สุดของฤดูกาลแล้วค่ะ แล้วก็ Lalisa เป็นคนแรกอีกแล้วฟังแล้วมันปังจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะทำอีกหนึ่งคลิปรอติดตามได้เลยจะเป็นคลิปที่เกาหลีรู้สึกยังไงนะคะ หลังจากเห็นMV ท่อน Lalisa และฟาดฟาดนะคะ ก็จะเป็น react ของเกาหลีเขานะ เป็น react แบบธรรมชาตินะ ไม่ได้แบบปั้นแต่งตั้งกล้องนะคะ ยังไงถ้าอยากดูเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวตัวต่อไปเอามาให้ดูกันนะจ๊ะอ่ะวันนี้ไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนเห็นไหม ใครจะมีปัญญาจ้างคะ Lalisa ขาแพงเหลือเกิน